สวัสดีครับ วันนี้ผมก็มี พระสมเด็จเนื้อสวยๆ เนื้อดีๆ มาให้พี่ๆได้รับชมอีกแล้วนะครับ วันนี้ เป็นพระเนื้อสวยพิมพ์สวยนี่ให้ดูนะครับ พี่ๆรู้ไหมว่าพระองค์นี้คือที่ไหน นะครับ พระองค์นี้คือสมเด็จ วัดห่อหมก จังหวัดอยุธยานะครับ เป็นสมเด็จวัดห่อหมก จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก ปลุกเสกโดยหลวงพ่อทองวัดราชโยธา หลวงพ่อปานวัดบางนมโค หลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอก หลวงพ่อจีนวัดเจ้าเจ็ดในนะครับ ประมาณนี้สร้างด้วยผงพุทธคุณผสมขมิ้นเสกนะครับ จัดสร้างโดยตำรับตำราของหลวงพ่อปานวัดบางนมโค ซึ่งตำรานี้นะครับ หลวงพ่อปานได้เรียนมาจาก หลวงพ่อสุนวัดบางปะหมอ นะครับ ซึ่งเป็นอาจารย์ของหลวงพ่อปานนั่นเองนะครับ นี่ให้ดูอยู่จะให้ดูเนื้อชัดๆนะครับ นี่ โอ้โห ฐานเขาลึกมากเลยนะครับ พระองค์นี้ถือว่าเก็บมาได้สภาพดีมากๆเลยนะครับนะ นี่เนื้อเขาแน่น นี่จะมีเหมือนเกศาเส้นหนึ่ง อ่า นี่ด้านหลังนะครับ ด้านหลัง นี่ ตรงนี้จะเขียนว่ารุ่นหนึ่ง นะครับ โอ้เนื้อสวยมากนะครับ องค์นี้ถือว่าเก็บมาสภาพค่อนข้างดีนะ ก็จะมีรอยแมลงแทะนะครับ เป็นธรรมดา นะครับ พิมพ์ทรงสวยงาม พุทธคุณนี่ต้องยอมรับเลยนะครับว่าพระสายอยุธยาเนี่ย เขาจะเด่นมากๆเลยนะ ในเรื่องของ คงกระพันชาตรีแคล้วคลาดนี่ต้องยกให้เขานะครับ แน่นอนครับ พระองค์นี้ปลุกเสกโดยหลวงปู่ทองวัดราชโยธา ต้องยอมเลยครับว่าพระองค์นี้มีคงกระพันชาตรีที่เหนียวแน่นมากๆนะครับ และก็ตามมาด้วยเมตตามหานิยม ตามมาติดๆนะครับ เอาเป็นว่าองค์นี้ เรียกได้ว่า ครอบจักรวาลเลยก็ว่าได้นะครับ เป็นพระผงดี พิธีดีนะครับ มวลสารดีนะ เผื่อพี่ๆมีอยู่ที่บ้านจะได้รู้ว่า อ๋อ เอ้ย เราก็มีนะครับ โอ้โห นะครับ จะได้นำมาเลี่ยมบูชาหรือสะสมนะครับ ไว้เดี๋ยวมีอะไรดีๆ ผมจะนำมา แบ่งปันให้รับชมให้เป็นความรู้ ฝากพี่ๆเพื่อนๆกดติดตามไว้ด้วยนะครับ ไว้เจอกันในคลิปถัดไป สวัสดีครับ